โอ้ยเนี่ยร้อนมากเลยข้างนอกอ่ะนี่บิ๊กกำลังทำอะไรอยู่อะจ๊ะ
กำลังกินอกไก่แห้งๆอยู่ครับต้องการเพิ่มโปรตีนให้ร่างกายครับพี่น้อย
แต่หน้าตานี่ดูไม่ไหวแล้วนะมันไม่อร่อยเหรอ
ไม่อร่อยเลยครับเนี่ยกินอกไก่อย่างนี้ทุกวันพี่น้อยไปทำอะไรมาครับ
พี่ไปซื้อของมาเต็มเลยเนี่ยบิ๊กจริงๆบิ๊กอยากกินอกไก่เนี่ยเพื่อเพิ่มกล้ามเนื้อใช่ไหม
ใช่ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยแหล่งของโปรตีนเนี่ยที่จะทำให้กล้ามเนื้อขึ้นเนี่ยมันมีหลายอย่างนะไม่ใช่เฉพาะอกไก่อย่างเดียว แต่เวลาคนเราชอบคิดเนี่ยชอบคิดว่า โปรตีนเนี่ยก็ต้องคิดถึงเนื้อสัตว์ใช่ไหมเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อไก่จริงๆเนี่ยก็ยังมีนี่นอกจากไก่นะมีเนื้อปลาด้วย
อืมครับผม
อืมแล้วนอกจากนั้นนะ
นี่น่ากินนะเนี่ย
ก็ยังมีโปรตีนใช่นอกจากเนื้อสัตว์แล้วเนี่ยก็ยังมีพวกโปรตีนจากนมจากไข่
อืม
อืม ค่ะแล้วก็พวกชีสโยเกิร์ตอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ยก็เป็นโปรตีนทั้งนั้นเลยนะ แล้วจริงๆอ่ะพี่จะบอกว่ามันมีโปรตีนจากธัญพืชแล้วก็พวกพืชก็มีโปรตีนนะรู้หรือเปล่า
อืม แล้วของพวกเนี้ยครับสัดส่วนของโปรตีนเนี่ยมันเท่ากันไหมครับในแต่ละอย่าง
แต่ละอย่างไม่เท่ากันจ้ะน้องบิ๊กแต่ละอย่างเนี่ยอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเป็นพวกไข่นะอย่างไข่ประมาณหนึ่งฟองกลางๆอย่างเงี้ยจะมีโปรตีนอยู่ประมาณหกถึงเจ็ดกรัม
ครับ อืมครับผมน่าสนใจนะครับ
อืม ใช่ เออแล้วก็เนี่ยถ้าเป็น เนื้อปลาเนี่ยจะมีโปรตีนน้อยกว่าพวกเนื้อสัตว์ชนิดอื่นหน่อยเนาะแต่ก็จริงๆก็ยังพอมีนะก็คือมีโปรตีนอยู่ประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้ากรัมจ้ะต่อเนื้อปลาหนึ่งร้อยกรัมนะแต่ถ้าเป็นอกไก่หรือว่าเป็นพวกเนื้อวัวเนื้อหมูเนี่ยก็จะมีโปรตีนอยู่ประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบกรัมต่อน้ำหนักเนื้อหนึ่งร้อยกรัมนะ
อืม ครับผม
อืม
มีหลากหลายเลยวันนี้
แล้ว ใช่จริงๆเนี่ยก็ยังมีพวก ผัก ผลไม้ด้วยนะก็ยังมีโปรตีนด้วยนะ
อ้าวผลไม้มีโปรตีนด้วยเหรอครับพี่น้อย
ใช่อย่างพวกผักเนี่ยอย่างบรอกโคลีเนี่ยจริงๆก็มีแอบมีโปรตีนนิดนึงประมาณสองกรัมจ้ะแต่ก็ยังมีด้วย แล้วก็ถ้าเป็นพวกถั่วเนี่ยจะมีโปรตีนเยอะ อย่างเช่นถั่วอัลมอนด์นะ ถ้าบิ๊กกินประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยเนี่ยก็จะได้โปรตีนอยู่ประมาณแปดกรัมเลยนะอืม
อืมครับผม
แล้วก็ยังมีอื่นอีกเยอะเลยอ๋อแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยโปรตีนจากพวกเนื้อปลานะ แล้วก็พวกถั่วธัญพืชหรือว่าพวกไข่หรือนมเนี่ยเป็นโปรตีนที่ดีกว่าเนื้อสัตว์นะบิ๊กรู้หรือเปล่า
ยังไงนะครับพี่น้อย
ก็คือพวกเนี้ยนะจะมีค่าของตัวอาหารเนี่ยมีเป็น พี เอช ที่ค่อนข้างเป็นกลางจนถึงเป็นด่างจ้ะจะไม่ค่อยมีความเป็นกรดแต่ถ้าเป็นพวกเนื้อสัตว์เนี่ยจะมีค่าของโปรตีนที่มีความเป็นกรดสูงเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นโปรตีนที่คุณภาพไม่ดีเท่าไหร่สู้โปรตีนพวกนี้ไม่ได้
แปลว่าโปรตีนที่คุณภาพดีควรจะมีความเป็นด่างหรือความเป็นกรดที่น้อยที่สุดถูกไหมครับ
ใช่ก็อย่างเช่นโปรตีนจากเนื้อปลาถั่วแล้วก็ธัญพืชจ้ะ โปรตีนนะคนทั่วไปนะจ๊ะบิ๊กมักคิดว่าโปรตีนเนี่ยจะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเสริมสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ช่วยในการเจริญเติบโตเท่านั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยโปรตีนมีประโยชน์มากกว่านั้นนะ
เฮ้ยผมทราบครับเพราะจริงๆแล้วส่วนประกอบของร่างกายทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้าเลยเนี่ยก็ต้องประกอบไปด้วยโปรตีนแม้แต่กระดูกของเราเองเนี่ยนะครับซึ่งเป็นที่คนส่วนมากคิดว่าเป็นมีแต่แคลเซียมจริงๆแล้วมีส่วนประกอบของโปรตีนอยู่เยอะเลยทีเดียว
อืม
การทำงานของร่างกายปกติเนี่ยจะทำงานโดยสมบูรณ์แบบไปไม่ได้ถ้าเกิดว่าขาดโปรตีนเพราะโปรตีนเนี่ยเป็นส่วนประกอบของทั้งเอนไซม์ต่างๆทั้งน้ำย่อยต่างๆของร่างกายด้วยครับพี่น้อย
ใช่แล้วก็ยังเป็นส่วนประกอบของภูมิต้านทานของร่างกายด้วยนะจ๊ะการทานโปรตีนเนี่ยก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยป่วยเจ็บป่วยน้อยลงจ้ะ
ครับ แล้วอย่างผมเนี่ยครับชอบออกกำลังกายเข้ายิมเพิ่มกล้ามต้องการโปรตีนเท่าไหร่ต่อวันดีครับพี่น้อย
อืม การคิดโปรตีนต่อวันเนี่ยเราควรจะแบ่งออกคนออกเป็นสองกลุ่มก่อนนะกลุ่มแรกก็คือเป็นคนปกติทั่วๆไปเลยจ้ะที่ว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัวอะไรนะการทานโปรตีนเนี่ยก็คือจะต้องการโปรตีนเนี่ยประมาณหนึ่งกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมจ้ะ
ครับ
อืมแต่ว่าในเด็กแล้วก็คนท้องเนี่ยจะต้องการโปรตีนที่มากกว่าคนปกติทั่วๆไปนะจ๊ะเนี่ยถ้าเกิดเป็นอย่างน้องบิ๊กนะคือเป็นนักกีฬาเล่นเวทออกกำลังกายมากต้องการเสริมสร้างกล้ามเนื้อที่มากขึ้นนะเราก็จะต้องการโปรตีนเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง กรัมต่อน้ำหนักตัวหรือคิดง่ายๆก็ประมาณหนึ่งเท่าครึ่งถึงสองเท่าครึ่ง
อ่าอย่างนี้ผมน้ำหนักเจ็ดสิบกิโลนะพี่น้อยถ้าเกิดผมไม่ได้ออกกำลังกายอะไรเนี่ยแปลว่าผมต้องการโปรตีนต่อวันก็คือประมาณเจ็ดสิบกรัมโปรตีน
อืม ใช่
ต่อวันใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าผมออกกำลังกายเยอะเข้ายิมเยอะผมก็อาจจะต้องการโปรตีนเพิ่มขึ้นเป็น
ใช่จ้ะ
หนึ่งจุดห้า กรัมของโปรตีนต่อกิโลกรัมเพราะงั้นจะเฉลี่ยคือหนึ่งร้อยกรัมโปรตีนต่อวัน
อ่าคูณด้วยน้ำหนักตัว ใช่แต่บิ๊กต้องเข้าใจก่อนนะว่าหนึ่งร้อยกรัมโปรตีนต่อวันเนี่ยไม่เท่ากับเราไปกินเนื้อสัตว์แค่ร้อยกรัมนะ
อ้าวเหรอครับมันเป็นยังไงนะครับผมก็นึกว่าผมต้องการโปรตีนร้อยกรัม
ก็อย่าง ใช่ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าอย่างเช่นถ้ายกตัวอย่างง่ายๆนะอย่างถ้าเป็นเนื้อไก่เนี่ยจ้ะหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยจะมีโปรตีนอยู่แค่สามสิบกรัมเท่านั้น
ครับ โอ้โห ถ้าเกิดจะคำนวณอย่างนั้นผมต้องกินเนื้อไก่ประมาณสามร้อยห้าสิบกรัมต่อวัน ถ้าเกิดผมจะเข้ายิม
ใช่ก็ประมาณอกไก่ประมาณสามชิ้นน่ะ
อืมครับผม
อืมถึงจะเพียงพอนะจ๊ะ
โอเคเยอะเหมือนกันนะพี่น้อย
ไม่งั้นก็กล้ามจะไม่มาอย่างนี้นะ
กรัม ฟอ <laughs> แล้วพวกไส้กรอกแฮมเนื้อแห้งหรือว่าเป็นแบบโปรตีนสำเร็จรูปแบบนี้นี่ทานแล้วดีไหมครับพี่น้อย
ไม่ดีเลยจ้ะน้องบิ๊ก พวกไส้กรอกแฮมเนื้อแห้งเนี่ยพวกเนี้ยเป็นโปรตีนที่ผ่านการแปรรูปมาแล้วนะ อย่างที่พี่เคยบอกว่าโปรตีนเนี่ยถ้าเกิดมีความเป็นกรดสูงเนี่ยมันจะเป็นโปรตีนที่คุณภาพไม่ดีเนาะ
ครับ
พวกเนี้ยมีความเป็นกรดสูงเกือบสุดเลยแล้วก็แถมนะยังมีพวกสารปนเปื้อนด้วยมักจะมีพวกดินประสิวสารกันบูดรับรองว่าทานพวกนี้ไปแล้วนะส่งผลเสียต่อสุขภาพมากกว่าผลดีแน่นอนจ้ะ
อ๋อ ครับผมได้ความรู้มากเลยครับวันนี้
เออบิ๊กวันนี้พี่ซื้อของมาเต็มเลยเอาเป็นว่าพี่รู้ละพี่จะพาบิ๊กไปทำเมนูสุขภาพจากอกไก่กันดีไหม
งั้นรีบไปกันเลยดีกว่าครับอันนี้ผมไม่เอาแล้วครับ
<laughs> ไม่กินแล้วเลยเหรอเสียดายนะ
ครับผม ครับ
คือก่อนที่บิ๊กจะทานไก่เนี่ยควรจะรู้ก่อนนะว่าไก่แต่ละแต่ละส่วนเนี่ยมันก็มีไขมันมีแคลอรี่แล้วก็มีโปรตีนแตกต่างกันอย่างส่วนที่เราไม่ควรจะทานมากที่สุดนะบิ๊กรู้เปล่าว่าอะไร
ผมเดานะ
อืม
หนัง
แน่นอนพวกหนังไก่คอไก่หรือว่าก้นของไก่เนี่ยไม่รู้ทานหรือเปล่านะหรือตุดไก่เนี่ยก็คือถ้าเกิดว่า
ทานบ้าง
<laughs> ถ้าเกิดว่าทานเนี่ยนอกจากแคลอรี่สูงแล้วไขมันสูงแล้วเนี่ยก็จะทำให้เราอ้วนง่ายด้วย